<laughs> คำเขาคำเขาแต่ว่าป่าแล่นดีเป็นตะไน คำเขาโอ้นั่น
โอ้นั่น
โอ้นั่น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 
โอ้นั่นโอ้นั่นโอ้นั่น
โอ้ตายแล้วนี่หยัง
นี่พี่น้อง
นี่หยังน้องบัดนี้
บึ้ยบัดนี้
มันหยังน้องบัด มันหยังนี่พี่น้อง โอ้ไม่
โอ้
โอ้ my god พี่น้องเอ้ยอีไทยโอ้ยหลายอย่างผมไล่บ่ถึกแล้วล่ะคุยลามอีไทยอีแปงเลนไฟ
บาดนี้
<laughs> สอย ข้าวมูล โอ้สุดยอด
โอ้โอ้โอ้
สอยอีกแล้วสอยอีกแล้วโอ้ยสอยคักๆเลยล่ะนั่น
ไม่
ป๊าดพี่น้องได้สอยใหญ่พร้อม
พี่น้อง
<laughs> ได้คุยแล้วโอ้ยเฮีย ได้สอยกับคุยน้ำแต่ว่าโดดออกน่ะสอย บ่มีไทยเลยพี่น้อง แม่นบ่ว่าตาบ่ดีป่ะ นึกว่ามันได้อีไทยนำอะนะ มืดขึ้นมืดเข้ามืดเข้า แต่ว่าป่าเขาดีเป็นตะนายตะนายตะนาย นั่นนั่นนั่น พี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ยบาทนี่แหมอุ้ยพี่น้องอีไทยอุ้ยมาเป็นฝูงอีหลี นกเขาซอยนกเขา เหียอีกซะเด้อ สุดยอดเลยพี่น้อง ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะมายกสะดุ้งยวน น้ำซี่เนาะพี่น้องเนาะ พากันมาคำเด้พี่น้องนี่แหละก็เลยมา เฝ้าเอาลงมายกเลยพี่น้อง อุปกรณ์เอามาเนาะพี่น้องเนาะด่าง2เส้นพี่น้องกับขาสะดุ้ง8ศอก มาคำไหลก็เลยเฝ้ามาพี่น้อง กันที่ไปค่าใส่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่กันย่านเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะไปรุ่นกันเลยเนาะครับเนาะ <laughs> จักสิเขาบ่เขาเด้อพี่น้อง นะครับ ทีมงาน
สวัสดีครับ
มาคำๆสิแล้วปลาเขาดีพี่น้องเอ้ยนั่นอีหลีตัวละ นั่นอีหลีตัวละ นั่นอีหลีตัวละ โอ้พี่น้องเอ้ย มาถึกแล้ว บ่ต้องมาเร็วเฮามาคำๆพู้นน่ะโพงพางสะนางโยงพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นน่ะอีหยังน่ะ ปลานั่นแน่เลยปลาหลังบักไหม บรรยากาศดีดี เสียงนกจิบจิบแจ๊บแจ๊บเต็มอยู่พี่น้อง พี่รามแม่นบ่ ค่ำๆนี่เขาบ่ขาดจั่งซี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง
คือค่ำเร็วแท้
ถ้ามาพากันมาค่ำ ถ้าแต่เข้าสวนอยู่พี่น้อง ยายเฟี้ยงยายเฟี้ยงใส่เหง้านี่อยู่ เหง้าจันผา แต่ว่ามีแมวตัวหนึ่ง เป็นตาท่าทางสิมาอยู่นำเลยแหล้วเนาะแมวตัวนี้เนาะ เห็นอยู่แต่ในสวนแหม เราไปใกล้แหน่จั่งซี้แล่นใส่เราโลดเดะแมวตัวนี้มันเป็นอิหยังคือจั่งแมวมันคือจั่งสนิทคนง่ายแท้วะ
โอ้ยเขาเจ้าก็สิมาโพดมันนั่นล่ะ
แม่นอยู่บ่
อืม
แบบว่าไปใกล้แหน่นี่เฟียเราโลดแหมโอ้ยยอมยอมยอม แทนที่แมวแบบนี้มันสิย้านเราย้านหยังไป ลึงกับเราง่ายคักซะ
เอ้า ใช่ล่ะพี่น้อง
ฮ้วย ยกเร็วโพดบ่รึจั่งใด
หมานแต่บัดแรกบ่รึจั่งใด
บ่แม่นเรายกเร็วโพดบ่รึจั่งใดเรา
บ้า บ่เร็วเดะ
ก็ถิ้มไว้โดนเติบอยู่เดะติ ก็ว่าแม่นว่าแบบค่ำค่ำมันสิแล่นก็มาค่ำแล้วเดะนี่ รึบ่แม่นค่ำบ่ แล่นเวลาใดอีก
มื้อนี้ปลาบ่ขึ้น
ปลาบ่แล่นบ่
มื้อมันบ่แล่นมันก็บ่แล่น
เสียงคือครูตุ้มแท้
บ่แม่นดอก เจ้าสิแวะมาเฮ็ดหยัง
นั่น นั่น พี่น้องไปแล้วพู้น อุ้ยมาแล้วพู้น อิหยังนี่คือเป็นจั่งซี้ เย้ย ปลาอีไทก็ได้เดะ ปลาอีไทได้จักตัวนั้น เห็นปลาอีไทอยู่ ตัวหนึ่ง สอยนกเขา สอยคางลาย ปลาขาวมน ปลาบอน
ใส่เลย
นั่น นั่นสองเที่ยละ
แม่น
ดี ดี <laughs> ใส่ขางไล่สองตัวเลย คุยลามสองตัวเลยพี่น้อง ตัวเดียว โอ้ยว่ามันเขาหลายได้เมื่อกี้ ได้คุยล่ามตัวหนึ่งพี่น้อง
ปลามันอยู่แต่หม้องหัวโค้ง
คำบ่จังสิลงมาคือจังได
แต่ว่ามันหั้นเลิก ไปเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง
เคยยกอยู่บ่แม่นบ่
เลิก มันสั้น
ปลาเริ่มลงมาแล้วพี่น้อง เด ฟอดขึ้นเจ้าเจ้าอู้นั่นผมมาแล้วตัวโดดใส่ผมสองตัวเลย โดดใส่ <laughs> ผมสองตัวเลยพี่น้อง เอากันยังหน่อยก็ได้สามตัวอยู่หรอก ปลาสอยหรือเปล่าวะ โดดใส่คนไทยสองตัว
ฟอร์ดอิหยังมาวะเมื่อกี้
แต่ว่ามันอยู่ขาพุ่นเด้ล่ะ
เออมันอยู่ขาผม
ปื๊ดเมื่อกี้โอ้ยนี่ถ้าเบิ่งเด้อเข้าสู่บาทเด้นี่เฮ็ดจังได นี่เป็นการคาดการณ์ถูกต้องบ่นี่ <laughs> พี่น้องโดดใส่ผมสองตัวเลยเมื่อกี้ แท็กซี่เอามือได้ปัด นี่ละเวลาแล่น แล่นก็แล่นบ่โดนเด้บัดนี้ 10-20 นาทีนี่ล่ะ หลายเลยเหรออู้ตาย ออกตัวหนึ่งทางผมก็ได้ เอาปลาสอยเด้นี่สอยข้างลายบ่แม่นสอยหัวแข็งเด้มันคือโดดได้ปานนี้บัก เฮ้ยสอยอีหลีบ่แม่นบ่แม่นอันนี้เป็นสอยเลยพี่น้องสอยหัวแข็งเลยทางนี้มีแล้วจักตัวว่าสอยทางนั้น
มีตัวหนึ่ง
ทางนี้ตัวนึงโอ้แสดงว่าโดดน่ะเป็นปลาสอยหัวแข็งพี่น้องว่าอยู่มันคือสิโดด ปานนั้น ปกติสอยข้างลายมันบ่ปานนี้คุยลามเฮามันบ่โดดปานนี้เด้พี่น้อง เออสอยอีกแล้วสอยอีกแล้วโอ้ยสอยคักๆเลยล่ะนั่น
โอ้โอ้โอ้ ไม่
ป๊าดพี่น้องได้สอยใหญ่พร้อม
น้อย
<laughs> ได้คุยแล้วโอ้ยเฮีย ได้สอยกับคุยลามแต่ว่าโดดออกน่ะสอย บ่มีไทยเลยพี่น้อง แม่นบ่วะตาบ่ดีวะ นึกว่ามันได้อีไทยนำอะนะ โพงพางดีอยู่ สุดยอดเลยพี่น้องมาเวลานี้ ค่ำๆคือสิโพงพางดีโอ้นั่นออกไปแล้วตัวนึงนั่นอุ้ยนั่นๆน่ะได้อยู่อุ้ยนั่นมีหยังอะ
โอ้ตายไปแล้ว
มีสอยบ่อุ้ยปลาหยังนี่ปลาอีไทย โอ้บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นมณีแดง
เอ้ยสร้อยดอกดูพี่น้อง ได้สร้อยดอกดูตัวนึง หรือเขาเอิ้นว่าปลามณีแดงหรืออิหยังเขาเอิ้นหลายชื่อแท้เดะ สร้อยดอกดูหรือว่ามณีแดง ผมนี่ล่ะเอิ้นมณีแดง
ปลากลมเกลี้ยงปลากลมเกลี้ยง
ปลากลมแก้ง ปลากลมแก้งกลมแก้งหรือกลมเกลี้ยง
จักสิกลมแกล้งรึกลมเกลี้ยงล่ะบ่
เขาเจ้าเอิ้นปลากลมแก้งว่าเนาะเอ้าปะ ว่าจะแม่นหลายชื่อตัวนี้นะแต่ว่าโดนๆเห็นเที่ยนึง ปลากลมแก้งสร้อยดอกดูมณีแดงโอ้ยจะแม่นหลายชื่อเนาะ มาอีกแล้ว
ตะเพียนใหญ่
<laughs>
มาให้ได้ปิ้งแหน่นะ
มีถ้าเบิ่งโลด คันมันยก
มาให้ได้ปิ้งกันนะ
สิยกทันเพิ่นบ่ นั่นเด้ปลาหยังนั่น ปลาขาวนา เอ้าแต่อยู่เทิงๆพู้นเด้อบัดนี้ ทีมงานสั่นลงมาแล้วพี่น้อง ลุ้นว่าปลาขาวนาหรือมันปลาจอก
ปลาจอก
<laughs> ว่าแล้วว่ะคือกันคัก จอกนี่สิยาวสิแหลมสิยาวกว่า หึหึ
อืม
หึหลายเลยล่ะนี่หลายเลยล่ะ อู้ยพี่น้อง ขาวมูลอุ้ยปลาสอยเป็นฝูงปลาสอยดิเด้อนี่ มันก็เลยเป็นสิล่ะพี่น้องคันฝูงปลาสอยมันเป็นสิล่ะ พุ่นน่ะมีแต่ปลาสอยเลย ได้ปลาขาวมูลนำแกมมาตัวหนึ่ง คันมันปลาสอยมันเป็นสิล่ะพี่น้องมันสิโพงพางโดดแบบว่าโอ้โหแต่ว่าเมื่อกี้บ่ได้รอดจักตัวเลยพี่น้อง โอเคเลย มาอีกแล้ว พี่น้องเห็นกันบ่ นกปากห่างมาเป็นขยุง คำ อืม โอเค สองตัว เวลามเลยบ่เวลามลงสองเลย
อืมเอาหน้าตัวหนึ่ง
เอาเขาหน้าบ่ อยู่ไกลไรเลี้ยวบ่เห็นเลยพี่น้อง ขาวนาหนึ่งคุยลามหนึ่ง มืดขึ้นมืดเข้ามืดเข้า แต่ว่าป่าเขาดีเป็นตะนายตะนายตะนาย นั่นนั่นนั่น พี่น้องเอ๋ย <laughs> อุ้ยบาทนี่แหมอุ้ยพี่น้องอีไทยอุ้ยมาเป็นฝูงอีหลี นกเขาซอยนกเขา เหียอีกซะเด้อ อือหือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ายังอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัว ปลา <laughs> หนักโอนตัวเลยพี่น้อง ซอยข้างไล่สัดส่วนหลาย ต้องมาค่ำๆ โอเคเข้ามาถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นหาเวลามาค่ำๆอีกพี่น้อง หัวสักสะดุดสะอู้ตาย อู้ตายตายตายอู้
อืม
โอ้ตัวนั้นหลุดแน่เลย ยันได้เอาสำนีแล้วนี่ หลุด มันออกไปหลายล่ะเอาก้อนเอาก้อน พี่น้อง เอามาเสยเอา <laughs> ค่าอีแปลงได้นั่น ค่าหลังอีแปลงได้นั่น เย้ยบาทละ10ละ10โอเคบ่พี่น้อง บาทละหีบละหีบ แต่ว่ายายเราบ่หีบดอกพี่น้องยายเราเอาลงถังอย่างเดียว <laughs> ปลาแดกปลาร้าอย่างเดียว อุ้ย บ่เห็นปลาติอุ้ย
อิหยัง
แม่นหยังปลาแม่
มันบ่อนมาซะบ่
เอ้าติ่มอยู่นั่นแหมคือจั่งใดซั้นคือบ่แม่น
บ่แม่น
แม่นติล่ะเป็นหยังสิบ่แม่นคือจั่งใด เอ้าบ่แม่นเหรอ
บ่แม่น
เหรอ เอ้ามันปลาอิหยังซั้นน่ะจั่งซั้นยุ่มยำยุ่มยำเลยปลาหยังวะ
ปลาน้อยนี่
เบิ่งปลาบ่เป็นแล้วพี่น้องผม
ถ้าแม่นตัวใหญ่ๆคือสิเป็นตามันเนาะ
น้ำมาพู้นแหล้วสิเอาส่ำใด
ตัวส่ำ 2นิ้ว 3นิ้วจั่งซี้แหม
3 นิ้วน่ะน้ำมาก็คือปลาสร้อยแม่ไข่สิยกทันบ่
อย่าไปเขื่อนลำปาวนำเพิ่นพี่น้องบ่ทันเคยไปเที่ย อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดซั้น
คนหากินหลายแท้เดะเขื่อนลำปาว
ลางานไปจักอาทิตย์
<laughs>
ลางานไปจักอาทิตย์หนึ่งโอ้
โอ้อุ๊ยออกพอดีเลย
โอ้โอ้
อุ้ยพี่น้องฝูงสร้อย
โอ้โอ้
พี่น้องเจอฝูงสร้อย อื้อหือสร้อยกับคุยล่ามล้วนๆโอเค สุดยอด นั่นตัวหนึ่งมาแล้วนั่นอุ้ยอุ้ยมีอีกวะ มีอีกวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แล่นสนั่นเลย ตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกเด้นั่นบ่ได้ดอกนะ หัวสูบมาจากข้างนอกอุ้ยได้ไปไทยตัวหนึ่ง
คุยล่าม3
คุยล่ามสองแล้วก็สอยตัวหนึ่ง สร้อยหัวแข็งตัวหนึ่ง เอาทีมโลด ปลาขับของแน่ๆวะ นั่น นั่นโดดใส่มือคนนั่น ปลาหยังล่ะนั่นสองตัวเลย ปลาสร้อย
สร้อย
คุยล่ามบ่
ขาวหน้า
ขาวหน้า ใครแน่อยู่โดดมาทางนี้ ปลาสร้อยหลายคักซะโอ้ยพี่น้องผิดปกตินะ
อืม
ปกติบ่ได้ปลาสร้อยปานนี้เดะ ปลาสร้อยหลายผิดปกติอะ ปกติบ่โดดให้โด่งเด่งให้ตกใจปานนี้นะเว้าถึง จักโตสร้อยสองบ่ สองคุยลามสองบ่แม่น
บ่
สร้อยตัวเดียว คุยลามสาม มืดๆปลาแล่นดีดี
ปลาน้อยดอกนี่
แม่นบ่
อืม
คือเป็นบ๊วยๆบ๊ายๆนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาหยังอะ สร้อยบ่ สร้อยหนึ่งคุยลามสองคือเก่าเลยตอนนี้ <laughs> คำเขาคำเขาแต่ว่าปลาแล่นดีเป็นตาหน่าย คำเขาโอ้นั่น
โอ้นั่น
โอ้นั่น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 
โอ้นั่นโอ้นั่นโอ้นั่น
โอ้ตายแล้วมีหยัง
อืมพี่น้อง
มีหยังเนาะบัดนี้
บึ้ยบัดนี้
มีหยังเนาะบัด มีหยังนี่พี่น้อง โอ้ my
โอ้
โอ้ my god พี่น้องเอ้ยอีไทยโอ้ยหลายอย่างผมไล่บ่ถูกแล้วล่ะคุยลามอีไทยอีแปงเลนไฟ
ปลาหยัง
<laughs> สร้อย ข้าวมูล โอ้สุดยอด
ป๊าดพี่น้อง
เกือบครึ่งโล3 ขีด เว้าเบาๆไว้ก่อน ว่าโลหนึ่งสิว่าโพดโพ สะออนหยังสะออนปลาอีไทยเด้อเดี๋ยวนี้ ใส่ก็ไปใส่ทางพู้นเด้อพี่น้องผมบ่เห็นนำดอก ถ่ายจั่งซี้แล้วกัน
มัน <laughs> มันบ่ถนัด
ที มงานได้ไปใส่ทางพู้นก็ให้พี่น้องเห็นนำ
มันบ่ถนัดแหมพี่น้อง
เออก็ใส่ไปเถอะ แล้วสิถ่ายให้เขาเจ้าเบิ่งเอง ไคแหน่อยู่บ่มีปลากระแยง ปักไม้ปักมือซั้นเดะแม่นหยังเดะ
ปลาขับกองกับปลาคือกัน จั่งใด
เอ้ยมันก็บ่ เจ็บเท่าปลากระแยงดอก ปลาแล่นมาแล่นยามค่ำค่ำนี่เนาะ
อืม จะเข้าได้พี่น้อง
แม่นหยังล่ะโอ๊ยแม่นหยังล่ะ
อุ้ยนั่น
ทีมงานก็ฮือๆผมก็ลากอย่างแรงเลยเดะอุ๊ยหยังอุ๊ยได้เมียฝรั่ง
อุ้ยตัวหน่อยบ่เอามันดอกพี่น้อง
เออก็ให้เขาเจ้าเบิ่งก่อน ได้เมียฝรั่งด้วย
มันเป็นป่าใหญ่ปล่อย
เมียฝรั่งปลานี่คันมันใหญ่มันใหญ่ตัวใหญ่แท้เดะพี่น้อง
ปล่อยให้มันเป็นตัวใหญ่
เอ้า ก็ปล่อยซะพี่น้องแต่สิบ่ไปติดอันนี้เขาเจ้าบ่ติดกับเรื่องของนั่นเขา
บ่ติดดอก เราปล่อยไปแล้วให้เลารักษาตัวเลาเอง
<laughs> ไป อย่ามาเข้าอีกเด้อล่ะ อีกจักบาทได้สองโอ๊ยได้2บาทอยู่ดอกเอ้า บืนพี่น้องบืนเดะนี่ ค่ำแล้ว บืนบัดนี้บืน
ปลาบางนาบ่เห็นเลย
เนาะ ค่ำๆแล้วบ่แล่นแล้วมั้งปลาบางนา
บัด เพิ่นมายกคือได้ดีแท้ บัดเจ้าของมายก <laughs> คือบ่ได้นำเพิ่นพี่น้อง ปลาบางนาก็ได้
ปลาบางนามันแห้งหลายแท้เดะสิยกทันอยู่ติ เอามาหยังเนาะบัดนี้ เอาเสียงโคบๆคือได้สองตัวหนึ่ง
เออมันได้ก็ดีแล้วล่ะ
ใครก็บ่ได้
เอาเบิดมื้อนี้ <laughs> ปลาขับของเขา
เอาอีกจักบาทหนึ่งสิได้ลาพี่น้องเด้อบัดนี้พี่น้อง มืดคักมืดแน่ นี่ล่ะเนาะเวลาปลาแล่นโอ้
มันก็ค้ามยามมันแล่นนะ
ดี โอ้อิหยังหั่นอุ๊ยเอาออกได้จั่งใดตัวหนึ่งน่ะ
จัก
ไปไทยพร้อมเดะออกตัวนั้น
จะเป็นไปพ้อปองแนวเด้
ซ่อมก็ซ่อมคักแล้วเด้พี่น้อง เอาโอเค ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็โอเคเลยเนาะเข้าเรื่อยๆเลยพี่น้องโพงพางให้เบิ่งหลายเที่ยอยู่ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่ามันมาพากันมาค่ำ บัดทีนี้ยกต่อก็สิจั่งใดอยู่พี่น้อง ถ้ามันสั้นโพดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> ย้านพี่น้องบ่เห็นนำ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับมาเบิ่งบัดสุดท้ายพี่น้อง เห็นกันบ่บุมืดๆ มืดๆค่ำๆเห็นกันบ่พี่น้อง เอา อุ๊ยอิหยังเอออิหยังน่ะ
โอ้ตายอิหยังบุ
อุ๊ย
แล่นออกไปพู้นพี่น้อง
พี่น้องได้บู เห็นแต่หลังเนาะ
เออเห็นแต่หลังไว
อุ๊ยปลาบูเอาอยู่บ่
บ่เอาดอก
พี่น้องทีมงานเราบ่เอา
ตัวนี้น้อยแหมพี่น้อง
เออเอา
ปล่อยมันซะนี่เด้อ ปล่อยมันพี่น้อง
ปลาบู
มันเป็นไงซะ
เอาโอเคพี่น้อง